คิด-เช่นไอ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของเราค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ตันจะมารีวิวกาแฟดริปที่สามารถทำได้ง่ายๆด้วยตัวคุณเอง พกพาไปไหนได้สะดวกทุกที่เลยค่ะ Everstandard Coffee เป็นกาแฟดริปสัญชาติไทย มี2รสชาติให้ลิ้มลอง นอกเหนือจากรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวแล้ว Everstandard Coffee มาพร้อมกระดาษกรองที่นำเข้าจากญี่ปุ่น ผงกาแฟบดละเอียด กลิ่นหอมละมุน ได้รสชาติความเข้มถึงใจคอกาแฟแน่นอนค่ะ Everstandard Coffee นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ออกแบบมาเพื่อให้ง่ายและสะดวกต่อการพกพาค่ะ สามารถพกพาไปได้ทุกที่เลยนะคะ วิธีชงก็แสนง่ายค่ะ เพียงแค่ฉีกซอง หลังจากนั้นค่ะ ก็กางหูกระดาษนะคะ และวางบนแก้ว จากนั้นก็เติมน้ำร้อนลงไป ให้น้ำร้อนค่ะ ค่อยๆไหลผ่านถุงกรองลงไป เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะได้กาแฟดริปที่รับรองได้เลยค่ะว่าถูกปากแน่นอนค่ะ เพียงเท่านี้ค่ะ เราก็จะได้กาแฟดริปที่รสชาติเข้มถึงใจนะคะ หากจะเติมน้ำตาลหรือนมก็สามารถทำได้ค่ะ ไม่ทำให้เสียรสชาติแต่อย่างใดค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจใน Everstandard Coffee นะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ Shopee Lazada และเพจ Facebook Everstandard ตามลิงก์ที่ตันให้ไว้นี้ได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ตันก็ต้องขอตัวไปดริปกาแฟต่อก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ คิด-เช่นไอ ง่ายนิดเดียว